เสียงประเมินต้อนรับศิลปินแห่งชาติ อาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริมและ
คุณแม่ฉวีวรรณดำเนินค่ะ
ศิลปินแห่งชาติสองท่านพร้อมแล้วครับเสียงประมือของพี่น้องชาวศรีเมืองใหม่ยาวๆครับโอกาสที่จะได้พบกับศิลปินแห่งชาติไม่ได้ง่ายเลยครับคุณแม่ฉวีวรรณดำเนินและอาจารย์ปอฉลาดน้อยส่งเสริม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะแขกผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ ดิฉันคุณยายฉวีวรรณดำเนินหรือฉวีวรรณพันธุค่ะ คุณปอฉลาดน้อยส่งเสริม คนเป็นศิลปินถึงอายุหน่อยกว่า แต่ความตั้งใจพยายามมานี่ห้าปีค่ะ คือปีนี้เป็นปีที่ห้าแล้วที่ต้องการอยากให้คุณครูได้ ดิฉันพยายามจะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่บอกว่า ก่อนสิฉันสิหลับตาหรือจบชีวิตความเป็นศิลปินหมอลำให้คงเหลือแต่ตำนานขอให้คุณครูพงศักดิ์ได้เป็นศิลปินไว้ก่อนดอก มามือนี่สิ่งที่ฉันปรารถนาและตั้งใจไว้สมใจอยาก สมใจคิดสมใจที่ตั้งไว้ คนที่อยู่เบื้องหลังอีกคนหนึ่งคือคุณปอฉลาดน้อยส่งเสริม เว้ากันอยู่ตลอดว่าถ้าคนอย่างคุณครูพงศักดิ์บ่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติ อย่าหวังเอาเลยศิลปินแห่งชาติภาคอีสานนี่สุขภาพคุณลุงบ่พร้อม แต่ว่าใจพร้อม ใจคุณลุงพร้อมล้านเปอร์เซ็นต์ พร้อมสิเป็นศิลปินอยู่ตลอด แต่สุขภาพร่างกายเป็นธรรมดาคุณลุงอยู่ได้อีฉันมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าคุณลุงอยู่ได้เพราะธรรมะ คำสั่งสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นโตอุ้มเป็นคำอุ้มเป็นสิ่งที่อุ้มชูให้คุณลุงอยู่กับพี่น้องชาวศรีเมืองใหม่แล้วอยู่กับพวกอีฉันในนามศิลปินมือนี้ในนามศิลปินพื้นบ้านหมอลำ อายุยังหน่อยกว่าคุณลุง แต่ล้ำหน้าคุณลุงไปเพราะ ตรงนี้บ่สามารถสิไปก้าวไกลได้ ถึงบอกว่าถ้าถอนขึ้นได้อยากสิถอนขึ้นอยากให้คุณลุงยางน้ำหนา ขึ้นมาเมื่อนี้เห็นพี่น้องแขกผู้มีเกียรตินอกจากพี่น้องชาวศรีเมืองใหม่อำเภอต่างๆเขตจังหวัดอุบลราชธานีเฮามาด้วยความเต็มใจร้อยดวงใจเขามาเป็นหนึ่งเดียวกัน อยากสิขอคุยกับพี่กับน้องมาจากหน่อยหนึ่งอยากสิกราบพี่กราบน้องกราบพ่อกราบแม่กราบอ้ายกราบน้อง ฉะนั้น โดยฉันได้ปรึกษากับคุณสุรศรีผาถ้ำเพราะว่าดารากามาคุณ ปริศนาวงศ์ศิริ คุณ
ปิยะ
ปิยะตระกูลราชแล้วกันนักร้องที่เป็นขวัญใจซึ่งร้องเพลงที่เนื้อ บทประพันธ์ของคุณลุงนั่นคือคุณสนธิสมมา
ดาวเซียวพงก็มาดาวบ้านดอน
ดาวบ้านดอนกะมาศักดิ์สยามกะมา ฉะนั้นศิลปินยังหลาย
เฉลิมเฉลิมพล
อีฉันขอขึ้นมาก่อนเฉลิมพลมาละขั้นเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
จออยู่เตเว่นเฉลิมพล
ค่ะอีฉันขอขึ้นมาก่อน ว่าสิบล่ำได้สิให้คุณปอฉลาดหน่อยล่ำถ้าคุณปอฉลาดน้อยโออีฉันจะเป็นผู้บริจาคให้คุณปอฉลาดน้อย ถ้าอีฉันโอคุณปอฉลาดน้อยต้องบริจาคฉะนั้น ถ้าเธอโอฉันสิบริจาคถ้าฉันโอเธอต้องบริจาค
เอาผมให้เอ้โอผมสิบริจาค
ลองเบิ่งนะ
ลองเบิ่ง
คุณอังคณางบอกว่าถ้าป้าวีโอหนูก็สิบริจาคอังคณางโปรดรับทราบนะป้าวีโอแล้วนะ
ทางใหญ่ เจ้าเลยเอ้ย จากเสียเงินเหรอไอ้ใหญ่
โอ้ยเอาเสียงลำ นำเสียงแค้นแทนคำเว้า เฮาอีสานเอิ้นลำลอง นี่ล่ะคือมรดกเขาทั้งของของอีสานพื้นบ้าน มานานแล้ว เอิ้นว่าลำมานานแล้วเอิ้นว่าลำ โอ้ยเด้อ เด้อ เด้อ อันนี้ขอสมัยกับทุกท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ หมอลำฉวีวรรณดำเนินหรือพันธุดีใจอายได้มาพบห่วงงานในวันนี้ดีใจหลายได้มาร่วมห่วมในงานอันยิ่งใหญ่ งานร่วมน้ำใจร้อยดวงใจของพี่น้องชาวศรีเมืองใหม่ในมือ นี่มาพร้อมเจ้าพัมกันนี่ละทุกทุกท่านเพิ่นจังว่าสามัคคีสามัคคีนัง สังสรรค์กันในงานต้อนรับแสดงความยินดีมวลยินในวันนี้ศิลปินเดินทางจากหลายที่เดินทางมาจากหลายที่มีทั้งเฒ่ามีทั้งแก่มีทั้งเด็กเล็กน้อย สาวจอยนุ่มขาน้องขอขอบคุณพวกพี่น้องทุกทุกทางทั้งหลาย นี่ละเพิ่นจะมาน้ำใจของหมู่เฮาทั้งหมดที่ทานมาในวันนี้ ศิลปินยืนตรงนี้ปอฉลาดน้อยส่งเสริม ป้าฉวีวรรณเป็นคนโอโอละนอขึ้นก่อนแล้ว โอละนอขึ้นก่อนแล้วใส่จะโอให้เงินมา เป็นสักขีให้ผู้ขาทุกทุกท่านที่เคารพปอฉลาดน้อยเป็นคนนำคำคืนในวันนี้ผู้ที่มีใจกล้าศรัทธาเพิ่นเผยแพ้ขอบใจเด้อน้องหลาแม่นอีหลีตัวคุณพ่อแม่นอีหลีตัวคุณแม่แม่นอีหลีเด้อลูกเป่าปอฉลาดเพิ่นยืนตอนเอามาให้เจ้าหนึ่งพัน นอกจากนั้นมีคนหนึ่งคือกัน ศิลปินอังคณังคุณชัย คุณชัย อยู่ที่ใด
ให้มาแม่
นอ ลา เจ้ารับปากป่าแล้วเด้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้ยขอบพระคุณนะ อันนี้เงินตาของฐานถือว่าเป็นศรัทธา ได้มาร่วมย่อยืนบ่มีหยังดอกสีลือน้ำใจเพิ่นแก่กาเอามา น้อมเจ้าห่วมกันทุกบาททุกสตางค์ว่านี่นั่นมอบให้ลุงใหญ่พงศักดิ์เพื่อเป็นการดูแลตอบแทนคุณเนาะเอาไว้สุขภาพกายใจเพิ่นสิเน่ายงข้างนำเฮา ทุกทุกทานอยู่น้ำลูกอยู่น้ำหลานอันเงินตาที่มอบให้ใบแบงที่ยืนมา นี่นาเอาขึ้นมาให้เด้อ ขอขอบพระคุณอีกก้อนหน้าเพิ่นว่าเงินพัน ห้าร้อยบาท พันห้าร้อยแล้วเด้อห้าร้อยแล้ว หาแล้ว
อังขดัง
นี่ก็มาร่วมกันมัวเฮามาโฮมทอนเงินคำนี้หายากนั่นพบถ้าบ่ทำงานเอาบ่ฮอนบินมาใดแต่ท่านใจใสกล้าศรัทธาได้มาเยินบ่มีหยังดอกสิลือน้ำใจเพิ่นแก่กาเอามารวม
หนึ่ง
เจ้าห่วมกัน
กัน
อังคณางว่านั้นพันหนึ่งมาโฮมกัน ซีดีอังคนางเป็นคนที่นำมาแผ่นซีดีเอาไปขายจ่ายเงินในวัน นี้แม่นมีหลายหรือมีหน่อยมอบให้คุณลุงพงศักดิ์มอบให้เกี้ยงเจ้าเอ้ยหอย แม่นได้หลายและน้อยสุดแท้แต่หมู่เฮาขอขอบพระคุณพวกหมู่เจ้าทุกท่านทั้งหลาย บายเงินตาผู้ละสิบผู้ละสา ปอนมาคันทางผี บอกเคยล่ำขอแบบนี้จักเถื่อมือนี่ขอ
ขอโลด
ย่อมขอมือนี่ย่อมขอย่อมขอเพื่อคุณลุง ย่อมขอเพื่อคุณลุง เพราะคุณลุงมาเห็นคุณลุงปีนี้สุขภาพร่างกายคุณลุงอ่อนแออันใดสิ่งที่เฮาสิ ดึงคุณลุงไม่ได้โอ้ยห้าร้อยบาทโอ้ยขอบคุณค่ะเอาคุณย่าให้ทายหุบเอา
ท่านสจวิทยา
หนึ่งร้อยต่อครั้ง พอฉลาดน้อยมาก ขอขอบพระคุณ
เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้
อีหลาเป็นผู้ถือเด้อ
เดี๋ยวเฉลิมพลก็มาให้
เฉลิมพลอยู่ไสล่าอยู่ไสหำลูกแม่
เตรียมแล้ว
ขอแม่จักหนึ่งพันก็ได้หรือหาพันก็ได้หรือหาพันก็ได้เอามาแม่อย่าอยู่นั่นโอ้ไม่ใหญ่มาเป็นตายานแท้หาล่ำขอเงิน
กาแฟ กาแฟเฉลิมพลต้องได้แจกแจกย่ำ
กาแฟเฉลิมพล
แจกแจกย่ำมวยเฮียงไหล
ไปแจกน้ำมวยหลายกว่านี้ตกลูกหลาขอแน่จักสองพัน
<laughs>
ลีเราไปลูกคอยลีเราไป ขอขอบพระคุณท่านทั้งหลายที่ยืนมาในวันนี้ผู้ที่มีใจกล้าศรัทธาเพิ่นเผยแผ่แม่นอีหลีนอกคุณแม่หากขอโย ยืนนิ้วสิขอน้อมเจ้าทรงพร
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สาธุเดอขอความสุขจงแล่นทอน ขอบพระคุณโอ้โหขอบพระคุณ ขอบพระคุณ เอาเต็มนี่เด้อจังลง ถึงทานผู้ทำท่านปรารถนาแนวใดให้ดังใจหมายแมงแรงหรือเศร้าให้โยโยยิงยิงพร้อมทุกสิ่งอันตรายอย่าเข้าไกล จงไกลเว้นเจ้าห่างนี้โอ้ยเทวดาคอย สุ
คนสวยแห่ง
ดยอด
น่านได้แล้วมาบ้าน
สุดยอดตำแหน่งใหม่เดิมนั่นเป็นผู้ดูแลโรงพยาบาลเบิงลูกหลานเบิงน้องเบิงนง
ขึ้นอีกเยอะ คุณ คุณ แม่พระแห่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์
แม่พระ แห่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ท่านบริจาคร่วมกับคุณย่าฉวีวรรณอีก หนึ่งพัน บาทขอขอบพระคุณค่ะกินกระจร
คุณกินขจร หรือคุณติ๋ว
หรือคุณติ๋วค่ะคุณป้าขอบขอบคุณหลายๆค่ะขอขอบคุณหลายๆค่ะ
เกิดสนาสวยกว่านี้ได้คุณติ๋ว
ท่านมาแล้วให้โยโยยิงยิงพร้อมทุกสิ่งภัยพิบัติยักเข้าไกลให้ไกลเป็นห่างนี้ต่อจากนี้สิขอกล่าวคำอวยพรให้ท่านมีความสุขโรคภัยอย่ามาต้องอย่ามีหมองอย่ามีเศร้า ขอทุกท่านจงบรรเทา จากโรคร้ายต่าง ต่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตไต ทะแลงล่าปกป้องเฉลียมงำมางานรอยดวงใจชาวศรีเมืองใหม่เชิดสู้ศิลปินแห่งชาติ โอ้ยมาแล้วอีหลาคนสวยของปวี
พิ พิศนาวงศิริน้องสาวหลา
ปริศนาวงศ์ศิริ น้องสาวหลา
ขั้นหน้าตาก็คือเก่ามีเท่าใดแล้วเจ้าสาพันแท้อีแม่เอ้ยอีแม่เอ้ย
ปริศนาลูกสาวหลาของแม่ใหญ่ฉวีวรรณอัศจรรย์น้ำมาดดวงแก้วจันมานี่ปริศนาสามพัน
เอ้ย
อีลาดวงแก้วก็คือกันสองพันสองร้อย
เฮ้ยมันเลือนเฮา มันเลือนเฮามันเลือนเฮามันเลือนเฮา
สองร้อยยี่สิบโอ้โหปริศนา
โอ้ยโอ้ย
มวยน้อยก็สามพันโอ้โห
ปริศนาเลือนเฮาปริศนาเลือนเฮา
ลำนาลำนาเอามาหำลำนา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  ปริศนาลำนาเอามาอีกหำเอามาอีก
เอามาเอามา
ซีดีกล่องหนึงน่ะร้อยแผ่นเนี่ยมอบให้เบิดเดี๋ยวเอามาบริการของอังคณางจ้าจ้าให้ใส่นี่เบิด สาวอุบลรอรักเด็กกินน้ำสาวอุบลรอรักได้
เอา เอาเอาอีก
อังคณางก็ได้
ญาติปริศนาลำนาญาติปริศนาลำนาญาติปริศนาลำนา
เออเอาสิ ลำนาวลำนา
ปิยะตระกูลราชอยู่ไหน ปิยะตระกูลราชอยู่ไหน ให้คุณให้ให้ป้าหวีลำหน้าหรือเปล่า ปิยะได้ยินหรือยัง ดาบันดอน ศักดิ์สยามสีชมพู
ท่านเฉลิมพลมาแล้วครับมาละ
เฉลิมพล เฉลิมพลเฉลิมพล
เฉลิมพลมาแล้ว
เฉลิมพลมาแล้วไว้ไว้บักหำลาลูกแม่
อ่า
หนึ่งพันนะลูกลามามามา
ผู้ใหญ่หำนอเทียงแท้
ต่อต่อ
หรือเขาเอิญผู้ใหญ่หำ
ไว้ <laughs> ขอขอบพระคุณได้ลูกลาเด้อผู้ใหญ่เฉลิมพล
บ่เป็นอย่างดอกเด้อนี่ทาน
แห่งศาสตร์ศิลปินมีแล้ว
ครับ ท่านหนึ่งครับ
พันหนึ่งขอ
เอามา
บ่ได้พกเงินมาครับเดี๋ยวเอามาให้ครับบ่บ่มีตัวครับ
ขอบพระคุณหลายๆให้ท่านมีความสุขโรคให้อย่ามาตอน
โอ้
อย่ามีหมองอย่ามีเศร้าขอทุกท่านจงบรรเทาจากโรคลายต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตไตทะเลงลาปกป้องเลี่ยมงำฟังรับแล้วหรืองานเฮาสำเร็จเรียบร้อยมืออื่น นอนหลับขอทุกท่านในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนแปดมือไปให้ได้แก้วมณีโชด
เย้ เย้ เย้
ปากโพดให้มีผู้กูนังนอนหลับตาให้ฝันเห็นเลขท้ายบายมาใดเป็นล่างวัน
ไทย มาได้ วัน
เลขที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า
มืออื่นเด้อ
คณะบา
ฮะเจ็ดเก่าอายุลุงตัว
เจ็ดเก้า ครับ
อายุ
บัดผู้ผู้อยากให้มีหลายอยู่อยากให้ลูกที่ถือกล้องนั้นลงไปนะครับลงไป
ลูกหลานถือถือกองไปแม่
เอากล้องนี้เอาไว้ดิ
ต่อต่อเนี่ยหำต่อ
เออผู้ซอยครับผู้ซอยอันแปลเงินมาให้ได้สิใส่ให้เพิ่นนี่ยันเพิ่นว่า
ยากมากอยู่
<laughs>
ผู้ซอยไปแม่ผู้ซอย
เอาผู้ซอยเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ เอาไปเอามา
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนแปนมือไปให้ได้แก้วมณีโชติ
เออ
หนึ่งพันบาทปิยตกุลราชนอนหลับตาให้ฝันเห็นเลขถ่ายบายมาได้เป็นรางวัลเลขที่หนึ่ง
มาแม่นางซื้อมามาบริการ
ผู้อำนวยการสร้างหนัง พระเอกเก่าท่านเราพระเอกเก่าให้รางวัลเราเด้อสุรศรียังพระเอกใหม่
ท่านหนึ่งครับ
พระเอกใหม่พระเอกใหม่อยู่ไหนรูปหล่อนะ
เหลียวบัดนี้มาแล้วผมก็คือกันตั้งพันหนึ่งผู้ใดแม่เด้อ
นี่แล้ว
นี่แล้ว
เอามาเด้อปอไทย
สัจจะผู้ใหญ่บ้านมีแท้แน่นอน
อ๋ออีนา
เงินเดือนนอกกับพ่อซ้ำนั่น
ให้ผู้เฒ่าพระละ
เงินเดือนแจกพี่น้องพ่อแม่ทั้งหมด
ครับ
นี่คือเงินไปหาเองหนึ่งขาย
ครับ ครับขายกาแฟเฉลิมพลกับพ่อแล้วล่ะครับ
กาแฟ สองขึ้นเวทีปรากฏตัวเพิ่นจ่ายเงิน มาทานรวมรวมมาได้ปัจจัยได้หลายบาทปรารถนาสิ่งไหนให้พี่น้องได้สมแม่งดังหมายให้อายุวันนังสุขขังพลังเด้อทานแม่นไปเหนือหรือไปใต้ให้ชัยโย ไปสมสา ให้สมแมงปรารถนาอายุยืนทุกทุกทางอันเด้อไพ่ ตอง ทานผู้ทานไพ่ตอง
ครับ
ทานผู้ทาน หวานเลิกเลิง โอ้ยเด้อ เอ้ยเด้อ